แถลงผลการตรวจสอบร้านหมอยาสัตว์เลขที่
สวัสดีครับก็มาพบกับกบเช่นเคยนะครับ
หนึ่งหนึ่งสองหมู่
ช่องเอ่อ Car Toyota by กบซ่า
ยี่สิบเอ็ด ตำบลห้วยขวาง อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปดูเจ้าตัว
ที่จำหน่ายยาสำหรับสัตว์ยึดยาสัตว์ที่มีทะเบียนหลายรายการ
รีโวนะครับ ว่าตัวรีโวกระบะแคปเนี่ยครับมันมีออปชั่นมีอะไรไงบ้าง
มูลค่ารวมกว่าห้าสิบล้านบาท สืบเนื่องจากกรณีที่มีนักวิ่งออกกำลังกายในสวน
ไปเดี๋ยวเราลองไปดูเลยครับผม ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับกบอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูเจ้าตัวกระบะแคปพีรันเนอร์นะครับ ทีนี้ในตัวกระบะแคปพีรันเนอร์ครับ ทาง Toyota นะครับได้ปรับเปลี่ยนในการเรียกใหม่นะครับ ส่วนตัวพีรันเนอร์นะครับ ก็จะมีนะครับตัวเริ่มต้นราคา เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนะครับ ในตัวเริ่มต้นคือเป็นตัว สองจุดสี่ เอ็น ที นะครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดานะครับ ถัดขึ้นไปก็เป็น สองจุดสี่ ตัวมิดนะครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ ถัดขึ้นไปอีกทีนึงก็จะเป็นตัว สองจุดสี่ High นะครับ มีในเกียร์ธรรมดาแล้วก็ในเกียร์ออโต้นะครับ ทีนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นครับ ดาวน์ศูนย์บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่มีสำเนาทะเบียนรถนะครับ ไม่ว่ายี่ห้อใดก็ได้นะครับ ครอบครองมาแล้วนะครับ เกิน สาม ปีนะครับ ก็ดาวน์ศูนย์บาทนะครับ ผ่อนนานสุดนะครับ อยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นแปดร้อย นะครับ กว่าบาทนะครับ ตรงนี้นะฮะ ส่วนไฟแนนซ์นะครับ เรามีบริการถึงที่นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดที่ไหนนะครับ เรามีไฟแนนซ์วิ่งไปถึงบ้านนะฮะ ส่วนเจ้าตัวกระบะแคปตัวนี้นะครับ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปเลยนะครับ ผมพูดอย่างง่ายๆเลยครับ หนึ่ง ไฟหน้านะครับ สอง กระจังกันชนนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ล้อแม็กนะครับ หน้าจอนะครับ Android แปด นิ้วนะครับ แล้วก็มีนะครับฟรีค่าแรงในการเช็คระยะนะครับ ทั้งหมด สิบ ครั้ง ขยายการรับประกันเป็น ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล บวกกับมีระบบ telematics นะครับ ยังไงผมฝากด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องกบซ่า Toyota นะครับ ส่วนเพจนะครับ ก็ Toyota ป้ายแดงโปรโมชั่นโดนใจกบครับนะฮะ ผมยินดีรับซื้อรถเก่าทุกชนิดนะครับ หรือจะแลกเปลี่ยนก็ได้เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม หก เจ็ด สาม หก เจ็ด แปด นะฮะ นี่ครับไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นะครับ ช่วงล่างก็ปรับปรุงใหม่นะคะ ไม่ต้องห่วงครับ สู้ทุกคันดันทุกเคสนะฮะ หรือว่าลูกค้าได้เงื่อนไขยังไงมา เอามาให้ผมดู ยังไงคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ